โอ้โห เวทีข้างล่างนี่สวยงาม ยิ่งใหญ่อลังการนะฮะ สวยงามสุดๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นวิวของแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ นักท่องเที่ยวก็มาชมวิวกันตรงนี้เป็นจำนวนมากนะฮะ เพราะว่าอยู่ใกล้เวทีนะครับ นี่นะฮะ ข้างล่างนะฮะสำหรับใครที่จะมาวันนี้นะฮะ ก็ต้องลงทะเบียนรับ wristband นะฮะ แต่ถ้าใครจะมาในวันพรุ่งนี้มาเคาท์ดาวน์นะฮะ จะมาชมศิลปินที่ลานข้างล่าง หรือว่ามาดูพลุที่ลานข้างบนนะครับ ก็จะต้องมี wristband นะฮะ ใช้ในการจับจองพื้นที่นะครับ โดยต้องลงทะเบียนทางออนไลน์ล่วงหน้าก่อนนะฮะ ใครลงก่อนก็มีสิทธิ์ก่อนนะครับ เพราะว่าพลุไอคอนสยามแต่ละปีนี้ก็สวยงามงดงามยิ่งใหญ่ทุกปีนะ